รู้จักระบบการผลิตสไตล์ญี่ปุ่นของโตโยต้าโมเดลแก้ปัญหาให้ธุรกิจชุมชนของไทยมีกำไรสะสมเพิ่มขึ้น แปดร้อย ล้านบาท ธุรกิจชุมชนเป็นหน่วยธุรกิจที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจ ยิ่งชุมชนมีรายได้ สามารถดูแลตัวเองได้มากเท่าไหร่ ก็เท่ากับว่าชาวบ้านในชุมชนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ย่อมมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้มากเท่านั้น แต่ตัวแปรที่ทำให้ธุรกิจชุมชนไปต่อไม่ได้ในระยะยาว ก็คือระบบการจัดการที่ไม่ดีพอ ซึ่งการแก้ปัญหานี้ได้ดีที่สุด คือการถอดบทเรียนจากบริษัทที่ประสบปัญหานี้มาก่อน และสามารถแก้ไขได้สำเร็จแล้วอย่างโตโยต้าจึงเป็นที่มานะคะของโครงการโตโยต้าเพื่อธุรกิจชุมชนพัฒน์เพื่อนำองค์ความรู้ของโตโยต้าเข้าไปถ่ายทอดให้กับกลุ่มธุรกิจชุมชนต่างๆ ผ่านผู้เชี่ยวชาญของโตโยต้านะคะที่จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหา และพัฒนาระบบการผลิตต่างๆให้ชุมชน เสมือนเป็นพี่เลี้ยงทางธุรกิจตลอดกระบวนการ โดย แปดร้อยห้า ล้านบาทนั้นนะคะ คือกำไรรวมสะสมที่เพิ่มขึ้นหลังชุมชนเข้าร่วมโครงการนี้ แล้วโตโยต้าใช้วิธีไหนในการช่วยพัฒนาธุรกิจชุมชนให้สามารถดูแลตัวเองได้แบบนี้โตโยต้าผู้ผลิตยานยนต์สัญชาติญี่ปุ่นที่มียอดขายรถยนต์สูงที่สุดในโลก สิ่งนี้เป็นเครื่องการันตีค่ะว่าระบบการผลิตแบบโตโยต้าหรือที่เรียกว่า TPS Toyota Production System ที่ถูกใช้มาตลอดทำให้ธุรกิจสามารถเติบโตและยั่งยืนได้จริง แล้ว TPS ที่เรียกว่าเป็นระบบการผลิต ดี เอ็น เอ ของ Toyota มีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่ หนึ่ง Standardize ทำทุกอย่างให้เป็นมาตรฐาน สอง kaizen ปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง สาม Just in time ผลิตได้ทันเวลาและตรงตามความต้องการ และ สี่ จิโดกะ สามารถตรวจสอบคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วระบบการผลิตของบริษัทใหญ่ระดับโลกอย่างโตโยต้านั้นจะถูกนำมาใช้ในธุรกิจชุมชนได้อย่างไร เริ่มที่ข้อแรกค่ะ คือ Standardize ทำทุกอย่างให้เป็นมาตรฐานพูดง่ายๆนะคะ ก็คือเซตทุกอย่างให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์เดียวกัน ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนคนทำ ซึ่งนี่ก็คือรากฐานการผลิตของโตโยต้าอยู่แล้ว ตัวอย่างเช่น ธุรกิจข้าวแตนสมุนไพรสายทิพย์จังหวัดขอนแก่น ที่มี pain point ก็คือเสียต้นทุนไปกับวัตถุดิบเหลือทิ้งจากกระบวนการปั้น แผ่นข้าวแตนไม่ได้มาตรฐาน มีการแตกหักระหว่างการตากทอดและแพ็คสินค้าและเมื่อมีการนำกระบวนการที่เป็นมาตรฐานอย่าง TPS เข้าไปใช้ เริ่มตั้งแต่การวางแผนในการนึ่งข้าว ขึ้นรูปได้สม่ำเสมอเท่ากันทุกชิ้น จนแก้ปัญหาข้าวแตกหักระหว่างกระบวนการ ครบตั้งแต่ต้นจนจบ หลังจากการปรับปรุงมาตรฐานทำให้ข้าวแตนสมุนไพรสายทิพย์มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการลดของเสียไปคิดเป็น หนึ่งพันสามสิบเจ็ด บาทต่อวัน หรือราวๆ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือน Step ที่สองนะคะก็คือการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องตามแนว kaizen ที่มีความหมายว่าปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้น ตัวอย่างการนำ kaizen ไปใช้ได้เป็นอย่างดีนะคะก็คือบริษัทลันลาลินไบโอเทคจำกัดจากจังหวัดสระบุรี ผู้ผลิตและจำหน่ายหัวเชื้อเห็ดที่มักจะพบปัญหาค่ะว่ากระบวนการผลิตไม่ต่อเนื่อง พนักงานเนี่ยต้องเสียเวลาไปกับกระบวนการขนย้ายที่ทั้งหนักแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดผลิตผล และเมื่อมีการนำแนวคิด kaizen มาใช้เพื่อพัฒนาในจุดนี้ทำให้มีการดีไซน์กระบวนการให้ทำงานเร็วขึ้น ใช้คนน้อยลง ใช้แรงน้อยลงด้วยการใช้เครื่องทุ่นแรงมาเสริมทำให้สามารถผลิตได้จาก ห้าพัน ขวดเป็น เจ็ดพัน ขวดต่อวัน ข้อที่สาม just in time ผลิตทันเวลา โดยหัวใจของเรื่องนี้นะคะก็คือผลิตของที่ใช่ปริมาณที่ใช่และส่งมอบในเวลาที่ต้องการ บริษัท สี่สิบสอง Natural Rubber จำกัดจังหวัดสงขลา ธุรกิจผลิตสินค้าจากยางพารา เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ต้องเจอกับปัญหากำลังการผลิตจำกัด ใช้เวลาผลิตนาน ขาดระบบการบริหารจัดการที่ดีทำให้ไม่สามารถจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้ทันเวลา จนสูญเสียโอกาสในการขายเป็นจำนวนมาก ผู้เชี่ยวชาญจากโตโยต้าจึงเข้ามาช่วยพัฒนาทั้งกระบวนการ ตั้งแต่ปรับปรุงอุปกรณ์ให้สอดคล้อง หา solution ในการลดเวลาตากหมอนยางพาราลงจาก ยี่สิบเอ็ด วัน เหลือแค่ ห้า วัน รวมไปถึงการวางระบบการทำงานที่เชื่อมโยงกันทั้งฝ่ายผลิต ฝ่ายขาย ที่ทำให้สามารถผลิตสินค้าได้ตรงตามความต้องการของลูกค้าทันเวลา และมีคุณภาพอย่างที่ควรจะเป็นทำให้จากเดิมนะคะที่สามารถผลิตได้วันละ สี่สิบ ใบ ก็ผลิตได้เป็น สี่สิบแปด ใบต่อวัน หรือเพิ่มขึ้นประมาณ สองร้อยแปด ใบต่อเดือน ซึ่งคิดเป็นมูลค่าเพิ่มได้สูงถึง หนึ่งแสนสี่พัน บาทต่อเดือนกันเลยทีเดียว และข้อที่สี่คือการตรวจสอบความผิดพลาดให้ได้ตามสไตล์จีโดกะ เพราะธุรกิจจะกำไรดีได้จะต้องมีข้อผิดพลาดหรือว่าของเสียให้น้อยที่สุดค่ะ โดยหลักการนี้นะคะจะบอกให้เราหยุดทันทีเมื่อพบข้อผิดพลาดและต้องแก้ไขปัญหานั้นโดยทันทีเช่นกันค่ะ ตัวอย่างบริษัทที่นำมาใช้ก็คือบริษัท Hard Sportwear จำกัดจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ กลุ่มตัดเย็บเสื้อครบวงจรที่เคยพบปัญหาตลอดกระบวนการ ตั้งแต่การรับออเดอร์จากลูกค้าที่ตกหล่น ผลิตไม่ทันเวลา มีผ้าเหลือทิ้งเยอะ จนต้องสูญเสียต้นทุนไป และมีตำหนิจนต้องสูญเสียต้นทุนเฉลี่ยถึง เก้าแสนห้าหมื่น บาทต่อปี แต่หลังจากที่นำจีโดกะเข้ามาตรวจสอบระบบการทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ Hard Sportwear แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละจุดได้ทันเวลา เพื่อช่วยลดสินค้าที่มีตำหนิลงให้เหลือแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี ซึ่งนี่ก็เป็นแค่ สี่ ตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ที่ธุรกิจชุมชนนั้นได้นำระบบการผลิตของ TOYOTA อย่าง TPS เข้าไปประยุกต์ใช้ จนทำให้ธุรกิจชุมชนเหล่านี้สามารถเพิ่มรายได้ได้มากขึ้นจากผลผลิตที่มากขึ้น และสามารถส่งมอบสินค้าได้อย่างมืออาชีพ สามารถเพิ่มกำไรจากการบริหารสินค้าคงคลัง และก็จัดการต้นทุนในกระบวนการการผลิตได้เป็นอย่างดีค่ะแน่นอนค่ะว่าผลพวงต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นก็ทำให้บรรดาธุรกิจชุมชนเหล่านี้มีความพึงพอใจมากขึ้น นำไปสู่รายได้ที่มั่นคงของพนักงานนะคะ และทำให้บริษัทนั้นมีผลประกอบการที่ดีและยั่งยืนมากยิ่งขึ้นค่ะ ปัจจุบันนั้นนะคะ โครงการโตโยต้าชุมชนพัฒน์ได้ช่วยเหลือธุรกิจชุมชนมาแล้วกว่า สามสิบสอง ธุรกิจทั่วประเทศ ซึ่งไม่ใช่แค่ช่วยธุรกิจที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นค่ะแต่ธุรกิจชุมชนที่สามารถวางระบบได้ดีแล้ว ยังสามารถส่งต่อองค์ความรู้นี้ให้กับธุรกิจอื่นๆ ซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด หก แห่งใน หก ภูมิภาค ที่เปิดโอกาสให้ธุรกิจต่างๆที่สนใจนะคะ ได้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็หยิบเอาแนวคิดกระบวนการผลิต TPS ของ TOYOTA เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของตัวเอง ให้ธุรกิจชุมชนนั้นสามารถเติบโต กระจายรายได้สู่ชุมชน ลดความเหลื่อมล้ำนะคะ และสามารถเติบโตอย่างยั่งยืนตามความตั้งใจของ TOYOTA นั่นเอง